สวัสดีเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ พี่น้องตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศ เข้าหน้าหนาวกันแล้วพี่น้องในภาคอีสาน ปลายฝนต้นหนาว ลมพัดมาว่อยๆ ฟ้าลัวๆอยู่ครับหวัดดีมื้อคืนนี่ก็ได้เบิ่งหมอลำฟรีกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อคืนนี่ใจเกินร้อยนะครับ แสดงอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ว่าสีว่าบ้านของใจเกินร้อยก็บ่แม่นเนาะครับต่างอำเภอ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ถิ่นที่ตั้งของหมอลำใจเกินร้อยแต่ก็ออนทัวร์กลับมาจังหวัดของเจ้าของ ช่วงนี้งานสิหลายจักหน่อยนะครับงาน เอ บี แฟนแฟนแฟนครับกับบ่ถอยถอยคือกันเบิ่งคือกันครับ <laughs> เบิ่งกันได้ซุมื้อครับตาเปียกตาแฉะ เอาความสุขภายมันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ถ้า ยู เอส เอ อเมริกาก็สิตอนเป็นตอนค่ำๆแม่นบ่ครับ ตอนค่ำแล้วเวลามันกลับกันห้องเฮาเช้าเพิ่นค่ำ อืม แล้วงานแล้วกัน เข้าบ้านเข้าซองคือกันนั่นนะครับ <laughs> คนละซีกโลก <laughs> ไปเบิ่งในเพจของหมอลำคณะใจเกินร้อย เพจของแม่แดงพรชิตา เพิ่นโพสต์ บอกว่าไปทั่วประเทศแล้วมาเก็บอยู่บ้านเจ้าของว่าซั่น เจ็บคอคันคอว่าซั่น อาการไข้หวัด เป็นไข้หวัดใหญ่ครับ เอ่อ โควิดก็ มันก็มีอยู่นะพี่น้องมันแต่ว่ามันกลายพันธุ์นะครับอืมเป็นโควิด กลายพันธุ์เป็นไข้หวัดใหญ่เอียงไปแล้ว โดยเฉพาะคนหมู่ใหญ่ๆเนาะหมอลองหมอลำจังซี่ครับ คนนี่ก็น่ารักดีนะพี่น้องอืม เบิ่งแล้วก็มีความสุข <laughs> มื้อคืนก็มีไลฟ์สด ของ เอ บี ครับ ได้เบิ่ง ช่วงแรกๆเพิ่นจัดรายการ แนะนำศิลปินของหมอลำใจเกินร้อย ช่วงหัวคลิปต้นคลิป ก็สิมีซอแอนมาเปิดรายการกับบอดจังซี่นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเด้อพี่น้องเนาะมันเป็นการส่งเสริมศิลปิน ให้เป็นที่หูจักนะครับ ก่อนสิไปก่อนสิ ขึ้นเวที ก่อนสิแสดงสามทุ่ม แนะนำศิลปินของวง ผู้ใดแน่สินะครับ เป็นการให้โอกาสศิลปินคนรุ่นใหม่ คนใหม่ๆได้มีโอกาสแจ้งเกิดบนเวทีหมอลำนะครับ โดยพ่อใหญ่บึงอืมกับบอสบอยอืม เป็นการใส่ช่องทางโซเชียลนะครับ สื่อออนไลน์ ในการโปรโมทศิลปิน ในการประชาสัมพันธ์วง ซึ่งมันเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพียงแต่อยู่หน้าจอเฮากดปั๊บมันก็สามารถ on air ไปทั่วโลกได้ได้นะครับ ผู้ใดใส่สื่อในมือให้เป็นนะครับ มันเป็นการสื่อเอ่อเข้าถึงผู้ชมได้ง่าย ที่มีไลฟ์สดกันทุกมื้อ ก็ดีอยู่พี่น้องอืม น้องโจ๊กเกอร์สัมผัสโจ๊กเกอร์เมื่อคืนดูเป็นแสนกว่าคนนานเห็นบ่ครับ สุดยอดเลยครับอืม เอ่อบอส นำรายการเปิดตัวศิลปินเป็นการแนะนำให้ติดตามเพิ่มขึ้น ครับอืม ถ้าคน มีช่อง Facebook หรือมีเพจ มี YouTube สิง่าย การสร้างตัวตนในสังคมออนไลน์ในสื่อออนไลน์ เอ่อถ้ามีคนช่วงมีคนสนับสนุนมีคนแชร์ให้มันก็ไปง่ายพี่น้องอืมแต่ว่าซัวเขาสิมาติดตาม มาหูจักเฮาเนาะครับ มันก็บ่แม่นว่า ปึ๊บปั๊บสิเติบโตได้ทันทีนะครับ มันก็ต้องคอนเทนต์ต้องชัดเจนพอสมควรแล้วก็มีเรื่องราวมี story ของเจ้าของนะครับ อืมก็เป็นเรื่องยากอยู่สำหรับคนใหม่ๆที่สิเกิดแต่ว่าเอ่อก็บ่แม่นว่าช่วงแล้วสิหายไปเลยนะครับมันก็ต้องมีความเคลื่อนไหว ในสื่อออนไลน์มีตัวตนทางออนไลน์ครับ เอ่อต้องมีการอัปเดตความเคลื่อนไหว สินำเสนอตัวตนของออกมาให้เต็มให้หลายๆสุดๆ เป็น สื่อที่ มีอิทธิพลหลาย ต่อสื่อสมัยใหม่นะครับ ต่อสื่อสมัยใหม่ รายการทีวีรายการโทรทัศน์เอ่อ มันคนเบิ่งหน่อยลงนะพี่น้องเนาะครับ รายการทีวีก็ต้องปรับตัวคือกัน ดึงเรตติ้งรายการ จังว่ามันมีการเอาศิลปินเอาหมอร้องหมอลำ ไป เข้ารายการทีวีจังซี่นะครับ หลายๆคนหลายๆคณะหนาวแล้วครับหนาวแล้ว อืม มันสิเข้าฤดูหนาวแล้วมันเป็นอันช่วงเก็บเกี่ยวใกล้สิเก็บเกี่ยวข้าวของคนอีสาน ของพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อืมนับไปอีกบ่กี่มื้อบ่กี่เดือนก็สิเป็น เอ่อออกพรรษากันแล้วลาพระเจ้านะครับหลายๆพื้นที่ ก็มีบุญแข่งเรือครับ มีงานบุญแข่งเรือมีอันจัดงานแข่งเรือ เอ่องานไหลเรือไฟจังซี่นะ โดยเฉพาะแถบไอ้ลุ่มน้ำโขงนะครับ มีการไหลเรือไฟพื้นที่ของอำนาจเจริญบ้านลุงนี่ก็ติดแม่น้ำโขง ฝั่งสะหวันนะเขตนี่แหละครับ แต่ว่ามันต้องเดินทางไปประมาณแปดสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลครับอำเภอชานุมาน ก็มีการแข่งเรือกันคือกันนะครับ กลางคืนก็มี ศิลปิน หลายๆคนไปขึ้นเวทีนะครับ แต่ก็บ่มีหมอลำเนาะ <laughs> เป็นศิลปินเพลงลูกทุ่งอันที่เข้าไปขึ้นเวทีงานแข่งเรือนะครับรู้สึกว่าก็สิยังมีอีก มือสองมืออยู่ครับอยู่อำเภอชานุมานนะครับ มีอำเภอเขมราฐมีชานุมานตอนนี้กำลังจัดแข่งเรือกันอยู่ แถบลุ่มน้ำโขงนะครับ ม่วนซื่นกันอยู่ กับศิลปินอีสานหลายๆคนที่ สร้างผลงานออกมาช่วงนี้ เอ่อเป็น เอ่อหนังสัปเหร่อนี่ครับหนังสัปเหร่อ ที่ กระแสมันมันแห้งบ่บ่กระแสแห้งนะพี่น้องเนาะครับเป็นเป็นหนังอันเรื่องแรกที่ สาวออกมาแล้วคนคนเข้าไปเบิ่งหลายนะครับอ่ากระแส ของคนอีสานแน่พลังคนอีสานแล้วก็คน คนอีสานเว้าถึงกันหลายมีคนเว้าถึงกันหลาย อยู่ในสื่อ ออนไลน์ในสื่อโซเชียลคนก็แห่ไปเบิ่ง ผ่านทะลุสี่ร้อยล้านนะครับสี่ร้อยล้าน <laughs> แล้วก็ การสร้างสิบล้านก็หลายเติบอยู่นะครับสิบล้าน เป็นเป็นหนังอันที่ที่น่าเบิ่งน่าชมอยู่ อาทิตย์ที่ผ่านมาลุงว่าสิได้ ลุงว่าสิไปเบิ่งแต่ว่าอยากงานก็เลยบ่ได้ไปครับสิหาโอกาสไปเบิ่งอยู่ เออคนเว้าถึงกันหลายนะครับ บอกว่าม่วนมีมุกตลกตลอดว่าซั่นทุกหาหน้าที่นะครับ ทีมงานอีสานอินดี้นะครับ ผู้บ่าวไทบ้านจังซี่นะทีมงานผู้บ่าวไทบ้าน มันเป็นกลิ่นอายของ ของคนอีสานของ เอ่อ คนโหยหา คนโหยหาธรรมชาตินะก็ว่าได้นะพี่น้องครับหากลิ่นอายของธรรมชาติของคนบ้านแม่นบ้านนะครับ เป็นคนที่เกิดในถิ่นฐานอีสานเกิดตามบ้านนอกบ้านนานะครับ ไปเหตุงานเหตุการณ์หม่องอื่น ก็ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะครับบัดได้เบิ่งหนังสัปเหร่อนะครับได้เบิ่งกลิ่นอาย เบิ่งบรรยากาศของคนอีสานนะครับ <laughs> มันก็เฮ็ดให้มีความสุขเนาะครับ เออสภาพ เออหนังก็คือหนังอ่ะเนาะพี่น้องแต่ว่าอันมันมันมันก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีนะครับ อ่าก็เห็นแค่ไตเติ้ลเนาะเห็นแค่ไตเติ้ล สัปเหร่อว่าซั่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอามาสปอยให้ฟังอยู่ครับว่ามันเป็นจังไดสำหรับคนที่ยังบ่เคยเบิ่ง <laughs> คึกคักกันหลายสำหรับอันวงการหมอร้องหมอลำนะครับ แล้วก็สังเกตว่าช่วงนี้ว่าว่าซิงเกิลเพลงหยังที่ออกมาครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เออเป็นร้องเป็นล่ำเป็น อย่างของน้องบิวนี่ครับ ห้อยกอดผู้ยอดรวยนี่ครับ ยอดวิวไปเกือบสิบล้านแล้วครับเปิดออกมาบ่ถึงเดือนนี่ครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเออเพลงของ เอ่อหมอร้องหมอลำนี่ครับ การล่าสุด เอ่อเพลงของอัน ทีมงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีคือกัน บ่กี่มื้อยอดวิวไปไปหลายคือกันนะครับ มันมีเอกลักษณ์ของมันนะครับแต่ละเพลง เออมีมีวรรคที่คนติดหู <laughs> มันก็เลยได้รับการตอบรับอย่างดี ห้อยใจบังไฟแสน นะครับห้อยใจบังไฟแสน ของทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ปล่อยออกมานะครับ ยอดวิวตอนนี้เพิ่น เจ็ดล้านแปดนะครับปล่อยมาสองสัปดาห์ อันนี้มาแห้งกว่าอีกมาแห้งกว่าเพลงของน้องบิว เออฉะนั้นเพลงอันไอ้พวกอันคนอีสานเนาะเพลงอัน ลูกทุ่งอีสานนะครับเออมักจะได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ สิมีวักท่องวิธีวักที่ห้องได้ติดปาก เออ คนเอาไปห้องหลายไป cover หลายนะครับ ไปเบิ่งระเบียบเบิ่งดูครับ ระเบียบเพิ่นไปใส่มื้อแลงนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ เดือนตุลาครับ มื้อแรกอยู่หมอชิตสองกรุงเทพ ทีมงานบันเทิงกรุงเทพบันเทิงนะครับ อ๋อเพิ่นไป on tour ก็ทางกรุงเทพอยู่ครับพ้องระเบียบวาทศิลป์มื้อนี้นะครับ หมอชิตแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าอยู่ทางกรุงเทพ วันที่ยี่สิบหกก็มาที่อำเภอวารินจังหวัดอุบลนะครับโอ้ใกล้บ้านใกล้ มาที่อุบลอีกแล้วนะครับ โอ้ปฐมกับ on tour ทางกรุงเทพคือกันนะครับ เอ่อกรุงเทพและปริมณฑลช่วงนี้หมอลำไป on tour หลายทางกรุงเทพ วัดบ้านโคกสว่างตำบลโคกสูงจะสระแก้วนะครับ โอ้แล้วก็ on tour ไปยาวๆฮอดวันที่สามสิบ สำหรับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ของสาวหน่อยครับใจเกินร้อยกับสู่ภาคอีสาน มีวงใดอีกพี่น้อง อีกวงหนึ่งกับหมอลำเสียงวิหกเนาะเสียงวิหกก็ไป on tour ทางกรุงเทพคือกันนะครับ เห็นแวบๆเพื่อนไหลสดอยู่ แต่ว่าให้ตามทุกวงคือสิบ่ไหวพี่น้องมันมันตามใดเออ เฮาก็ตาม เอ บี อยู่สิเนาะครับเออแต่ว่า เอ บี นี่บ่พลาดนะครับบ่พลาดทุกช็อต มีข้อมูลตลอดนะครับแม่นลงบ่มีก็มี เอฟ ซี ที่ค่อยโพสต์เอ่อค่อย มาอัปเดตให้ได้เบิ่งกันให้ฮู้กันว่า เป็นจังไดนะครับ ช่วงนี้ของ หมอลำใจเกินร้อย วงน้องใหม่ที่ ทุนหนาครับทุนหนาแล้วก็ เป็นฤดูกาลที่สอง ของอีสานนครศิลป์นะครับ วงนี้ก็น่าสนใจน่าติดตามอยู่ แต่เป็นวงน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะเป็นวงใหม่ที่เป็นฤดูกาลที่สอง เอาศิลปินหลายๆคนหลายๆวงมาร่วมกันนะครับ เป็นวงใหม่เนาะพี่น้องมันท่องถอดออกจากศิลปินนะ ปีแรกที่เพิ่นเอ่อตั้งวงใหม่กับมีหลายๆวงมีหลายๆคน ที่มาจากวงอื่นจังซี่นะครับ แต่ศิลปินที่เป็นเนื้อแท้จริงๆของ อีสานนครศิลป์นี่ยังบ่มีนะครับยังบ่ปั้นเข้ามา แต่ว่าเฮียหน่อยเพิ่นก็เป็นคนมีวิสัยทัศน์อยู่ทุนนานะครับ รายการหมอลำไอดอลจังซี่เพิ่นก็เป็นผู้จัดนะครับ เป็นผู้จัดให้กับเวิร์กพอยต์ ก็เป็นวงที่น่าจับตาน่าสนใจอยู่ครับ สวัสดีครับลุงศักดิ์อัปเดตงานหมู่บ้านผมนะครับงานศาลเจ้าบ้านเอ่อเจ้าบ้านกะลันครับตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ บี แอนบอยใจเกินร้อยนะครับอืมนี่แหละครับมือสำคัญเนาะครับ เอาเสียอัปเดตให้เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อครับ <laughs> สิอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเออสิพี่น้องสิได้ไปติดตามไปให้กำลังใจ หนึ่งธันวานะครับวันที่สองลำไยไหทองคำ วันที่สามยุกิเอ่อไหทองคำนะครับ วันที่สี่ระเบียบวาทศิลป์ วันที่ห้าเพชรลำเพลินนะครับ มาเที่ยวชมเด้อครับแฟนคลับห้าวันห้าคืนนะครับเอาอยู่ที่ บ้านกะรันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับช่วงวันที่หนึ่งเป็นต้นไปพี่น้องเอา ไปให้กำลังใจกันได้นะครับเอามาอัปเดตเตือนแต่เนิ่นๆเอาครับ <laughs>